เกมนี้โคตรโอเคเลยอ่ะ ดูดิ นายอยากเล่นด้วยปะ อะไรเหรอ เกมอะไร Minecraft อ่ะโคตรโอเคเลย แม่งภาพสวยมาก ใส่ resource pack โอ้ยปานนั้น อยากโดนไหม ฮะ แกตเตอร์บัตเตอร์สดๆอ่ะ เฮ้อไม่เอา ไอ้โทรศัพท์เครื่องนี้ฉันซื้อมาใหม่เนี่ยนะ ซื้อมาจากตลาดมืด ซื้อมาหาพ่อมึงหรือไงฮะ แป๊บหนึ่งนะ ฉันว่ามันมีอะไรแปลกๆเลย ฉันก็ว่างั้นเหมือนกันอ่ะ ว้า นายบางอะนะ ใช่ ฉันบอกตามตรง ฉันบาง แล้วที่นี่มันโลกอะไรวะเนี่ย อื้อหือ สวัสดีฉันผู้คุมแบ็กรูม ฉันบอกได้นะว่านี่มันคือโลก ที่พวกนายจะต้องเอาชีวิตรอด เอาชีวิตรอดจากตัว อะไร ฉันก็ไม่รู้นะ ผีไงล่ะ พวกนายจะต้องขึ้นไปอยู่ บนต้นมะอาย เอ้ย พวกนายจะต้อง เอาตัวรอดจากซอมบี้ ซอมเบ้เหรอ ใช่ จะเรียกว่าซอมบี้ก็ได้ แล้วแต่ไงนะ โอเค แล้วแต่เลยนะ แต่พวกนายจะต้องตัดต้นไม้กันนะ เอ้ย ให้อุปกรณ์มั่งมั้ง ใช้มือต่อยไม่ได้หรอก อุปกรณ์ก็มีอยู่ เดี๋ยวให้ อย่าเอาหล่นใส่หัวนะ กูตายนะ เออ ไม่ได้หล่นใส่หัวหรอก อ่ะ ช่วยกูด้วย ขวานโดนหัวกู ไม่ได้ตั้งใจนะ โอ้โห โดน ขวานสับสองฉา สองจ๋อเลย อ่ะ คือโอ้ยตกมาแบบเดิมเลย นี่ ไอ้ไว้นะ เดี๋ยวฉันไปตัดต้นไม้ในถ้ำแล้วกันนะ แป๊บนะ แป๊บนะ มีด้วยเหรอ ต้นไม้ในถ้ำ ฉันเคยเล่นมาจากซูเวโวน่ะ ซึ่งมันก็โอเคมากๆอ่ะ จะได้เรียนรู้สู่มนุษย์ถ้ำ โอเคแล้ว อันนั้นไข่วะนะ ช่วยช่วยช่วยด้วย เอายาถอนพิษมาให้ทีฉันโดนกัด ช่วยด้วย อะไรของนายเนี่ยเฮลมีพีชเฉยเลย โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมึงเป็นใครมึงเป็นใคร เอ้ยจะจะอืมโดนเข้าไปเต็มเต็มเฉาะหัว พวกนายมีเข็มรักษาอยู่สองเข็มนะ เอาง่ายๆพวกนายจะไม่ติดเชื้อประมาณสามรอบ ตอนนี้ฉันใช้ไปแล้ว หนึ่งรอบอะ แปลว่า นายก็เลยสองรอบ ไปตัดไม้แป๊บ อ่ะ โอเค แป๊บนะทำไมต้นไม้ต้นนี้มันแปลกๆวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ตัดไปคงน่าจะดีนี่แหละเออ เอาเข้าไป ตัดแทบไม่เข้า อืม ต้นไม้พันธุ์อะไรวะน่ะ ตัดไม่เข้าเลย ไม้หล่นเฉย ได้ไม้มา โอ้ไม้แพลงด้วย อืม นี่แน่ ฮะ เอาแม่งหล่นมาเป็นชิ้นๆเลย นี่คือของเริ่มต้นของพวกนายพวกนายจะต้องสร้างเกาะ ฮะ สร้างเกาะ สร้างเกาะตอนนี้เลยนะ ไม่ได้หมายถึงสร้างเกาะแบบนั้น สร้างเออ บ้านเองก็ได้เออ บ้านต้นไม้ ฉันอยากให้พวกนายสร้างบ้านต้นไม้ไงนะ ถ้าบ้านต้นไม้ฉันก็ต้องใช้พลัง สีฟ้า แต่ก็เถอะอืม ไหนๆก็บอกมาละอืม ก็ไอเดียดีเอลเอาเอล ลิ้นผัด เอาเรื่องเลย ไอเดียดีมากโอเคแกตเตอร์บัตเตอร์ขึ้นไป มาปันประมาณนี้แหละเออแกตเตอร์บัตเตอร์ยังจะหล่นเหรอ ใช่ตูจะหล่น <sighs> ดีนะที่มันยังไม่เกิดอะไรขึ้นมากไปกว่านี้อ่ะ ที่นี่มีฤดูด้วยนะ ฤดูฝนฤดูน้ำฤดู อะไรมากมาย โอเค พวกนายปักหลักฐานกันอยู่ตรงนั้นสินะ ใช่แล้ว โอเค เฮ้ย เฮ้ย แซงฉันได้ไม้มาละโอเค นี่นะ บ้านต้นไม้ของเรานี่เราเรียกว่าบ้านต้นไม้ มันไม่ควรที่จะเป็นบ้านนะ โอเคฉันต้องการประตู ประตูที่เอาไว้เข้าออกได้ โอเค แค่นี้แล้ว ให้ขอไม้หน่อย ได้เลยนายก็ใช้พลังนายเอาไม้ขึ้นไปสิ เออลืมไปนี่หว่า ลืมพลังตัวเองได้ไงวะเนี่ย ตอนที่พวกนายมาเนี่ยฉันรู้นะว่าพวกนาย จำ อะไรไม่ได้ ได้ไม่ค่อยเยอะน่ะ อ๋อโอเค เฮ้ยฝนตก เอาฝนตกเหรอ ตกไม่ใช่ตด Why อือรีบขึ้นมาเร็ว ก็เอาวิญญาณขึ้นไปดิ โอเคขึ้นมาละ อือหือ แล้วต่อจากนี้ต้องทำอะไรวะเนี่ย อือหือ โอ้ฟ้าผ่า โอ้ ชิต อ้า ตัวกูไฟไหม้ตัวกูไฟไหม้ตัวกูไฟไหม้ ไม่เลย ตอนนี้จะทำไฟแล้วนะเพื่อนอืมโอเค เอาไฟดับเพราะว่าน้ำ ก็ดับอยู่ อือฮึ ขึ้นมาเร็วเพื่อน กูขึ้นไม่ได้ หัวใจกูใกล้หมดแล้วหัวใจกูเหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง ปาดอะไรปานนั้นฟะน่า โอเคดีนะที่ฉันใช้เข็มฉีดยารีเลือด โอเค นายขึ้นมาเลย อือฮึ โอเค อืมเออ ตรงนี้จะทำเป็นอะไรดีนะ เปิดตรงนี้ดีกว่า เอ้ยมาฝั่งตรงข้ามโอ้โห เหมาะจริงๆตรงนี้ที่จะไปที่ดูวิว ใช่เนาะ แต่วงวิวอะไรตอนนี้ กังวลเรื่องซอมบี้ก่อน เบคือ เอาก็บี้ไง เอา เพื่อนฉันเจอผู้รอดชีวิต ไหน มาดูดิ ไหนไหนไหนโอ้ย อย่าดิ จะผลักตกเหรอ ใช่แล้วไงล่ะตกไปซะ ไม่ไม่อยากเจ็บเออ ดีนะที่ไม่เจ็บ ไงแกเตอร์ ไงเจสเตอร์ไม่ได้เจอกันตั้งห้าสิบปี เวอร์ เวอร์เวอร์ ทำไมมาแค่ให้คำสั่ง เออ เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ไม่ได้พูดอะไร อืม ไปโดนซอมบี้กินซะ ไม่ตลกเว้ย ตลก บ้าเหรอ เฮ้ยยำ ยำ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 อ่ะ หืม มันไม่ตลกนะ ซอมบี้จะวิวัฒนาการ ทุกๆ ห้าร้อยล้านปี โอ้ป่านนั้นไม่ต้อง ทำอะไรแล้ว เออ กูเจ็บกูเจ็บ โอ้เยี่ยบเฮ้ย อ่ะอ่ะเฮ้อช่วยด้วยแซน กูไม่ช่วยกูให้มึงโดนกัด กูอยากรู้ว่ามึงจะเป็นสภาพยังไง งั้นไม่ต้องโดนกัดแล้วต่อสู้นี่แหละเว้ยอย่านี่แน่ เอา เฉาะไม่เข้าอีก เฉาะอีกรอบเออ ไม่ you my in the fan you my in the fan dead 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 you dead dead นี่แน่อือ dead ไปซะ ตุย ตายไปซะ กูเกือบตาย ไอ้พวกมึงเลยแซน มาให้กัดดิแซน เป็นกระดูกเองจะกัดเข้าเหรอ เองก็มี เนื้ออยู่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังจะกินอีกเนื้อหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ยังจะกินเนาะเออ อะ เอา เอาเอาเอา